ครับผม ของเมย์ป่ะ
บ่ฮู้
เอา
เขียนไว้อยู่
นี่ไงเมย์ จากไหนเนี่ย มา อ๋อ นี่น่าจะเป็น เอฟ ซี ซื้อให้
ขอบคุณค่ะ เมเดย์หนึ่ง
มีกี่คนเดี๋ยวเอ็มยังไม่ดู
เอ่อไม่รู้นะ กล่องที่ซื้อยังไม่จ่ายตังค่ะ อ๋อของเมย์หมดเลย
ใช่ไหม โอเค
มีทั้งที่ซื้อให้กับเมย์สั่งเอง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เรียบร้อยนะครับ
เอเจ อัน อ่าจ้ะ
แอดมินฝากไว้เนาะ
ค่ะ
ครับผม อันนี้นะครับ อัปเดตล่าสุด อัปเดตล่าสุด
หกกล่องใช่ไหมหกใช่ไหม หกกล่องแต่ว่าเขาว่า
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
อันนี้คืออะไรครับทำไมลงแจกจ่าย
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ชิดปากแปรก็นั่งดูข่าวข่าวอยู่นะครับ รออัปเดตนะครับผม เอ้า มีสวนหย่อมเหรอทางนู้นน่ะ แอดอดิศรจัดสวนบ่
อ่าเป็นพี่หนึ่งพี่เมย์จัดเมื่อวาน
อ๋อ
เห็นเห็นว่าเป็นคลิปหลักห้าหมื่นเลยนะครับ
โอ้ ใช่ไหม
ใช่ ต้องไปถ่ายไว้นะครับ
เออ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเนี่ย น้องโกโกไลท์ก็อัพลงเพจนะครับผม คงไม่พลาดนะครับ สายนี้ ให้ขอชมก่อนที่จะอัพลงเพจนะครับผม
ครับผม
ขอดูก่อน เอฟ ซี ดู skill การถ่ายนะ โอ้โห แจ๋วเลยอะ สวยงามมาก ฝีมือระดับ โอ้ เดือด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  นี่นะครับ เมเดย์สตอรี่ นะครับผม โอ้ สวยมาก เป็นการจัดสวนหย่อมนะครับ เป็นการจัดสวนของ พี่หนิงแล้วก็เมย์นะครับ เป็นดอกไม้ แล้วก็มีขอนนะครับ ล่าสุดนะครับผม ยามเย็นตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่ง ที่ โคกหนองนา จำปาดงนะครับทุ่งนาของลุงพล ไม่รู้ว่านายโพบ่นอะไรนะครับตอนนี้ เราไปดูนะครับนายโพบ่นอะไรนะครับ
ถุงทองไหมมา
มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะ ผมก็ หวังว่านะออกจากกกอกแล้ว
เดือดเหรอเดือดเหรอ
เดือดพี่นายเดือด
ออกจากกกอกแล้วน่าจะ จบปัญหาต่างๆได้ ทั้งเรื่องการ
ในโพธิจะจบที่นี่ ที่เดียว
อะไรต่างๆเนี่ย
เบรก
น่าจะ จบ ปกติคนหาเรื่องหาราวเราอ่ะมันบางทีมีทั้งในจอแล้วก็มีทั้งแบบมามากวนก่อกวนถึงสถานที่
ครับสวัสดีครับผมที
ถึง
ซี Channel
กกอกก็มี
ดูครับ
สดแล้วเกาอ่ะ เอากูเปล่าอย่างเงี้ยมีมีประจำ นะครับ
มันคือเนี่ย
มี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 ประจำนะบ่อยด้วยนะ
ปลาเก๋า
เออ
เจอปลาตีน
มีคนมาหาเรื่องถึงที่แล้วก็หาเรื่องทั้งในจอ ผมกะว่าอู้ถ้าเกิดวันหนึ่งเราย้ายกันไปหมด ย้ายออกจากกกอก แล้วมาอยู่ที่ใหม่ คงจะไม่มีปัญหาเหล่านี้ ผมก็เลยเอ๊ะ พอมามาอยู่ตรงนี้แล้ว ความคิดเรามันผิดไปหรือเปล่าวะทำไมเขายังหาเรื่องอยู่ ใช่ไหม ผมเห็นเพจเพจหนึ่งนะ ยังไปแคปเอารูปคนนั้นคนนี้ไปห้อยแขวนให้ เอฟ ซี โง่ๆของตัวเองมาคอมเมนต์ด่าทั้งๆที่ เอฟ ซี บางคนยังไม่รู้ความจริงคืออะไรก็คอมเมนต์ด่าไปเสียแล้ว ใช่ไหมล่ะ เอออย่างเช่น เขาบอกว่านางรำรำวันหนึ่งได้เป็นหมื่นป้าบอกคอแตก สามร้อย เป็นหมื่นอยู่ใส่เอายัง มาเว้า โอ้ยบ่น่าเสือ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ แล้วเอาไปห้อยเนี่ย เอฟ ซี มันก็เชื่อด้วยนะ เอฟ ซี มันเชื่อด้วย
คอมเมนต์มานะ
โอ้โหคอมเมนต์ต่อต่อกัน
สนุก
โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้เป็น YouTube ขอทานอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนแรกผมกะว่าพวกคุณต้องการให้เราออกจากพื้นที่กกอกก็น่าจะจบต่างคนต่างอยู่ละ น่าจะจบปัญหาต่างๆแต่ทีนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ทำไมถึงไม่จบผมอยากจะถามทำไมถึงไม่จบไอ้เพจส้นตีนเลยนะ เออมันคือบ่จบ มาพีละแม่
ถ้าอยากจะเล่นเล่นพี่นายคนเดียวพอคนอื่นไม่ต้อง
อ่า ฮะ เฮ้ยใจเย็น
หืมอ๋อผมพูดผิดเหรอ
เออโดยกันนั่นละ
เดือดเดือดกำลังเดือด
เออ
เอาต่อต่อต่อ
นะ ถ้าแน่จริงน่ะมาคุยกันตรงนี้เลยหลังไมค์เออจะเอายังไงต่างคนต่างอยู่มันอยู่ไม่ได้กันเหรอ ที่ออกมาด่าคนโน้นคนนี้นะครับที่อยู่กับลุงป้าเนี่ยแล้วก็เอารูปลุงป้าไปแขวนด่าอยู่ทุกวันเนี่ยผมอยากจะถามจริงๆไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอไอคอนเทนต์ดีๆมีสาระนี่ไม่มีปัญญาคิดกันแล้วใช่ไหม เห็น YouTube ช่องดังๆเขาก็ทำคอนเทนต์ดีมีสาระ เยอะแยะมากมายทำไมเขาถึงทำได้แล้วคุณนี่ปัญญาไม่มีกันเลยเหรอ คอนเทนต์ดีๆมันมีเยอะแยะ ฮะไม่จำเป็นต้องไปด่าคนโน้นคนนี้ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องไปประจานคนโน้นคนนี้เขา นะลุงป้าเขาจะทำอะไร ในส่วนในที่ของเขาเนี่ยอย่าเสือกเข้าใจบ่ เออ เข้าใจบ่ได้ยินบ่หูนะอย่าเสือก
ชัดเจนครับชัดเจนครับผม
อ่า
สาม
เขาไม่มีใครมาจุดธูปให้พวกมึงมาเสือกเลยนะ เขาทำอยู่ในพื้นที่ของเขา เออแต่ก่อนอยู่กกอกอ่ะเรากำลังเออก็คงอยากคาราคาซังเราย้ายออกมาดีกว่าจะได้จบปัญหา นี่ไม่จบ แสดงว่าคุณเป็นคนประเภทไหนคุณเป็นคนประเภทคนบ้าหรือเปล่าไม่จบ ต้องการให้เขาออกจากพื้นที่เขาก็ออกแล้ว นะตอนนี้เขามาอยู่ในที่ส่วนตัวของเขาเป็นที่โฉนดเอาไงอ่ะ ไม่จบอีกเหรอ เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาที่ของเขา เออเขาจะลำกี่พันตลบมันก็เรื่องของเขา